ค้อนมาทำอะไรครับ
นี่ นี่ขอน
แล้วก็ประแจนะครับ
มันเนี่ยมันเนี่ยดูนี่
แล้วก็น็อตนะครับกัดเลย
ขอน
กัดงับหักเปล่าเอากัดดิ
เนี่ย
อึ๊บโอ้โห Anos กลายเป็นเหล็กแล้ว Anos กัดกัดกัด กัดกัดอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โหออกไหมลูก อึ๊บอึ๊บอ่ะกัดตรงนั้นอ่ะเออกัดกัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย Anos เป็นเหล็กแล้ว โอ้โหสนิมติดปากเต็มเลยลูก สนิมติดปากเต็มเลย เออ Anos มีของเล่นด้วยลูก Anos ชอบไหมลูก ชอบ โอ้โห มาไหลลงมาเร็ว ไหลลงมาเลย แม่รอเร็ว ไหลลงมาครับ อ่ะไหลลงมาเลยครับ เอามาเลย มาเลยปืดเอาไหลเลย ปืด ปืนถึงแล้ว โอ้โห สนุกไหมลูก โอเคลูก ขี่วัวเหรอลูก โอ้โห เท่เลย หุ่นยนต์วัว โอ้โห เท่ระเบิดเลยลูก
ดีนะ เดี๋ยวเป็นคนดี
อ้าวขับเลย ขับรถไถนาเหมือนพ่อป่ะ รถไถนาเหมือนพ่อป่ะ
เรียกด้วย
อ่ะบึ้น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 โอ้โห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 
โอ้ยน้ำมันหมด
น้ำมันหมดแล้ว ทำไงดีล่ะลูก น้ำมันหมดอ่ะ
น้ำมัน
เติมมันเหรอ โอ้โห อันน้อยขี่หมากระป๋องเลยเออ อุ้ยอันน้อยเจองูเหรอลูก นู่นน้องดูเห็นยีราฟยังลูกน่ะ ยีราฟคอยาวๆอ่ะ เห็นเปล่า
น้ำน้ำหมา
ขี่อะไรลูก
หมา
หมาเหรอเนี่ยโอ้อันน้อยไปขี่ยีราฟคอยาวๆไหมนี่ ยีราฟคอยาวๆลูก เออ ขี่ยีราฟคอยาวๆเลยอันน้อย เฮ้ย เจออะไรนะลูก รถแมคโครเขาบอกเฮ้ยรถแมคโครโอ้ตื่นเต้นแล้วทีนี้ของชอบเลยลูก ตักนี่ตักตักยังไงตักเป็นไหม ทำเป็นไหมลูก โอ้โห ต้องให้พ่อช่วยเหรอลูก เออเอาตักดินมาเทแล้ว เอาตักไหมอืบโอ้เทอู้ ตักดินเลย โอ้โหขุดได้เป็นหลุมเลยอะเนาะ โอ้ ไหนดูสิ โอ้โห เหมือนจริงมากเลยไหมลูก เหมือนจริงไหมลูก อ่ะน้อยเหมือนจริงไหม
นี่
นี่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 อุ้ยโดนหน้าแม่แล้ว
ยาวด้วย
ฮะ
ยาวด้วย
เหรอต้องเขย่าด้วยเหรอ
ใช่ยาว
อะนอนแม่เจอมดแล้วเร็ว เฮ้ย มันคือมดใช่ไหม มดอะไรน่ะ อะนอตปลา ประกาศประกาศใช่ประกาศเปล่า ปลาอะไร มดอันนี้มด ใช่มดป่ะตัวเนี้ยมดตะนอย มดตะนอยมาต่อยต้นพริก มดตะนอยมาต่อยต้นพริก อ่ะแม่ถ่ายให้แม่ถ่ายให้ครับแม่ถ่ายให้ ยิ้มยิ้มหวานก่อนเออเออ เลยลูก อันนี้มีอะไรเหรอลูก
เป็นด้วย
มีเพลงเหรอไปเถอะไปลูกไป
ไง
นี่ลองใส่รองเท้าเหล็กไหมลูก เหล็กหน่อย เออลองใส่รองเท้าเหล็กเป็นไงลูก ใส่ได้พอดีเลยโอ้โหหนักปะ
ไม่หนัก
เออไปเถอะเดินลงข้างล่างกันดีกว่าไปดูข้างล่างกันเร็ว ร้อนแล้วบนร้อนแล้วเร็ว ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรลูก
แกะ
แกะโอ้โห
อะไร
ไปเล ยโอ้โห
บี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 
เรียกเขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
มันมันเนียน
มินเนี่ยนโอ้โหเก่งที่สุดเลยครับเก่งไปลงล่างกันดีกว่า
รอด้วย เนี่ย
มินเนี่ยนอยู่ข้างล่าง
เนี่ย
เรียกอะไรนะ
วาเว
เรียกว่า
วาใหญ่
ตัวใหญ่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่าจะใช้
มอเตอร์ไซค์โอ้โหมอเตอร์ไซค์เท่เปล่า โอ้โหอนอตนั่งก็เท่เลย อันน็อตนี่เขามีรถตุ๊กๆด้วยนะนั่งรถตุ๊กไหมลูกนู่นน่ะ นี่อันนี้ก็มีรถตุ๊กๆเหมือนกันสีแดง เนื้อลูกนั่งแล้ว
ไปเลย
เห็นหมาป่ะนะหมาเฝ้าหน้าห้องนี่นี่มีหมาเฝ้าหน้าห้องนี่ เห็นหมาป่ะนี่ เนี่ยหมาเนี่ย หมาหุ่นเนี่ยหุ่นเหล็กเนี่ย เห็นยัง นี่รถมอไซค์นี่ลูก ว้าวจระเข้หุ่นเหล็ก ใช่จระเข้หุ่นเหล็กไหม มีฟันคมด้วยเหรอ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยลูกปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรครับ
เขาเรียก
เฮ้ยมีเก้าอี้นั่งด้วยเห็นไหม อนอตนางเงือกอนอตแม่เจอนางเงือกนี่ นางเงือกเนี่ยนางเงือกนางเงือกใช่นางเงือกไหม โอ้นี่ตัวอะไรนี่ปลานี่ นี่ปลาทองปลาทองอนอตแม่เจอละ ปลาเจสี ริวอันนี้ตัวอะไรเนี่ยน้องนี่ นี่
อันนี้ อันนี้ไหม
คืออะไร โอ้
รถเป็นอะไรมั่ง
เอออันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หุ่นยนต์
อันนู้นเขาเรียกอะไรนะลูกตัวนั้นน่ะ มีหมาด้วย นี่อันนี้ตัวอะไรเนี่ยน้องมาดูที่ นี่แม่เจอกัปตันอเมริกาแล้ว นี่
ไหน
กัปตันอเมริกา ใช่กัปตันอเมริกาไหม
ใช่ นี่คุณเป๊ะ
เหรอโอ้
เป๊ะน่ารัก
นู่นอันนั้นใช่ไดโนเสาร์ปะน่ะ เขาเรียกอะไรลูก ใช่ไดโนเสาร์ปะ
อะไรเขาถามรู้ไหม
นั่นน่ะตัวแดงๆอะใช่ไหม
มาดูนี่เหรอ
น่ะตัวเล็กน่ะน่ะ
ฮะ
ตัวเล็กไดโนเสาร์ตัวเล็กเห็นไหมมีตะโคงน่ะ
ไอ้มันกัด
มันกัดตอนเลยเหรอต้องไปหาคุณหมอนะเนี่ยมันกัดเจ็บปะลูก
เจ็บ
เจ็บเหรอโอ้โห นกเห็นป่ะนกยูง นกยูงสวยมากเลยลูก
เหลือเปล่าเลย
กลางฟ้าลูก
เหลือ
ฮะ
ทำให้กัด
ไดโนเสาร์กัดเหรอมาแม่
ไอ้กัด
ไม่กัดแล้วไม่
เป่า
เป่าพ่วงหายแล้ว อะไรลูกขี่ออกมาเป็นปิกาจูเลย โอ้โหขี่ออกมาเป็นปิกาจูเลยเหรอ โอ้โหไปออกงูนออกงูนลูกนี่ anos หมาเต็มเลย anos anos ครับหมาเต็มเลยเอาตัวไหนดีตัวไหนดุตัวไหนดุ
ตัวนี้ดู
ตัวนี้ดุเหรอระวังมันกัดนะ นี่กล่องเขาก็มีนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่เหรอ
อันนี้รถรถเห็นเปล่า
ไม่ยอมมีฟันด้วย
รถมีฟันรถมีฟันด้วยเหรอฟันดัดฟันด้วย นี่ทางนี้เยอะเลยลูกเข้ามาทางนี้ทางนี้ก่อน
เฮ้ย
อะไรลูก
เฮ้ยมาเขาแล้วเฮ้ยมาวางพวกแล้ว
หมาโดนขังคุกโอ้โหเฮ้ยประตูเปิดอันน้อยประตูเปิดแล้วหมาออกมาแล้ว ประตูเปิดแล้วลูกเอ้ยประตูเปิดแล้วหนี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 เร็วหนีไปหาพ่อหนีไปหาพ่อประตูเปิดแล้ว โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย อันน้อยนี่อันน้อยอะไรเนี่ยลูกนี่ โอ้โห น็อตอันนี้นี่ที่ไม่เหมือนในเกมนี่ลูก นี่ไง เต้นเลยน็อตเต้น ดูอันนั้นอันน็อตดูอะไรเหรอครับดูอะไรลูก
ทุกคน
ซูเปอร์แมนอยู่ไหนลูกโอ้โห ซูเปอร์แมนเหรอลูกโอ้โห โอ้โหซูเปอร์แมนเยอะเลย อันน้อยมาดูตรงนี้เร็ว โอ้โหมีเยอะเลยตรงเนี้ย
ไม่เอา
นี่ดูเขามองหน้าแล้วเนี่ยมองไปโยกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เห็นไดโนเสาร์เปล่า โอ้โหหมูป่านี่ หมูป่า อู้ใช้ยางรถทำด้วย โอ้โหนี่ Transformer Transformer เยอะเลย โอ้โหหมูป่า อันน้อยคิงคองนี่ลูกคิงคอง คิงคองนี่ เนี่ยคิงคอง นู่นน่ะข้างบนน่ะคิงคองเยอะเลย นี่คิงคองนี่น้องนี่ โอ้น็อตทรานส์ฟอร์เมอร์นู่น โอ้โห ใหญ่บึ้มเลย โอ้โหอนอต ม้าก็มีนะคะ โอ้โหเด็กๆชอบมากเลยค่ะ นี่รถ อันน้อยแมคโครลูกแมคโคร นี่คิงคองอ้าปากแล้วนี่เห็นคิงคองอ้าปากเปล่า นี่นี่ลูกนี่ ไปไหนครับไหนเจออะไรครับเจออะไรไหนเจออะไรครับ เจอโอ้ยโอ้ยแม่ตามไปเดี๋ยวแม่วิ่งตามไปเฮ้ยเจออะไรวะ เฮ้ย ระวังน้ำนะ อ้าวคิงคองเจอคิงคองแล้ว โอ้จับมือคิงคองหน่อยลูกจับมือหน่อยเออสวัสดีครับบอกสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
เออ
เฮ้ย นี่ล่ะ
รถครับ
อ๋อ เฮ้ย นานานาเรานี่ นี่นาเราเรื่องก็ยาว
ไดโนเสาร์ยื่นคอยาวโอ้โห
นี่จีเล็ก จีเล็ก จีเล็ก
บัลลังก์ลูกขึ้นบัลลังก์มาลูก
เฮ้ยจีเล็ก
คิงคองถือปืนด้วยลูก โอ้เขาทำจากอะไรคะเนี่ยโอ้โหนี่ ทำจากโซ่
นี่นี่มีมีกระเป๋าด้วย
โอ้อันนี้ทำมาจากรถไถนานี่นะคะนี่โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ
ปิ๊บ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 
อันนี้ลูกแรดครับ อันนี้คือลูกแรดนะครับ อันนี้คือลูกแรด อันนี้แม่แรด แรดตัวแม่เลยลูก นี่นี่แรดตัวแม่เลยลูก
นี่แล้วนั่นนั่นตัวลูก
อันนี้ อันนี้ยังแรดเด็กๆลูก อันนี้ยังแรดเด็กๆ
วันวัน วันลูก
มางี้ มางี้ไปดูรถต่อ มาดูรถเร็ว
วันแม่ วันแม่
อันนี้รถ โอ้โห ทำจากอะไรดูสิ นี่ค่ะ โอ้โห ถ่าย ถ่ายตรงไหน ถ่าย
แม่นะต้อง
ถ่ายตรงไหน ถ่ายตรงไหน ให้แม่ถ่ายตรงไหนครับ
ตรงนี้
ถ่ายตรงนี้เหรอ เอาได้ได้ เอานะแม่ถ่ายแล้วนะ หนึ่ง สอง ยิ้มย่าง ยิ้มย่าง เออ เอาไป มีตู้น้ำมันด้วย ขึ้นบันไดครับ โอ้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 เป็นไงลูกขึ้นแบงค์บอลขึ้นไปขึ้นไปโยนบังคับหุ่นยนต์ยี่สิบบาท เอาเลยครับ เอาเลยครับ โอ้โห อันนั้นเห็นไหมมันหุ่นยนต์ขยับน่ะ เอ้ย เอ้ย หูอันนั้นสู้มันสิปล่อยพลัง ปิ้ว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 เออ ปล่อยพลังสู้ ปล่อยพลังสู้เลย
ไม่ได้
สู้ไม่ได้เหรอ อันนั้นหัวหมุนแล้วน่ะ โอ้หัวมันหมุนด้วยลูก หุยนั่นมันหันหน้ามามองเราแล้ว เอ้ย เออ นั่น มันหันหน้ามองเราแล้วลูก นั่น มัน มันสู้กับพ่อเหนืออยู่เห็นไหม
ไม่ได้จะสู้
เออ มันชี้มือมาแล้วมาหาแม่ มันชี้มือมาแล้วน่ะ เอ้ยน่ะ มัน มันสะบัดมือแล้ว
มันเสียเลย
เฮ้ย มันชี้น็อตได้เหรอ อ่า ใครไม่มีเหรียญแลกเขามีตู้ให้แลกเหรียญนะคะ นี่ค่ะ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วย อันนั้นเล่นรถไฟดีกว่า
นั่งนั่งดี
นั่งดีๆลูก ไหนระบบเป็นไงลูก ดูดิ
นะ จอดได้ไม่ได้เห็นมีไฟเลย
กดยัง
เอาอะไร
นี่อยู่หยดหยดนี้ได้ เหนือก่อนหน่อย
หมุนนี่
หมุนหมุนหมุนนี่
นี่หมุนนี่หมุน
ว้าวออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
นี่ไปดูเร็ว กลัวตัวไหนล่ะลูก
อะไรนะ มีซอมบี้ด้วยเหรอ
<laughs> กลัว
อ๋ออุ๊บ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 
ให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้ม กลัวทำไมล่ะลูกเนี่ยน่ารักก็ตายนี่
มันเป็นหุ่น มันเป็นหุ่น
มันไม่ใช่ของจริงลูกมันเป็นหุ่น
มันเป็นหุ่น
เนี่ยน่ารักจะตายลูก
หุ่น นี่มันน่ากลัว
ฮะ
อะไรนะต้องพูดหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้กลัว
กลัวตัวข้างนอกใช่ไหมล่ะ อันน้อยกลัวตัวข้างนอกใช่ไหมครับ โอ้มันน่ากลัวจริงอ่ะถ้าอยู่คนเดียวตกใจเลยเนี่ย นอนนู่นนู่นป้ายกัปตันอเมริกา อันน้อยมางูนี่งู โอ้โหยิงปืนใหญ่ใหญ่เลย อ้าวท้าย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 โอ้
บัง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 
อ่าแม่ถ่ายแล้วลูก ถ่ายแล้วแม่ถ่ายแล้ว ใช่ อันนี้มันคืออะไรล่ะ ของ
นี่นี่
มันกินได้
อันนี้เหรอ มาใกล้
นี่เราเราซื้อค้อนมาทำอะไรครับ
นี่ นี่ขอน
แล้วก็ประแจนะครับ
มันเนี่ยมันเนี่ยดูนี่
แล้วก็น็อตนะครับเราซื้อมาแล้ว
ขอน
อ่าเดี๋ยวให้พ่อแกะให้ดูอ่ะน็อตจะลองกินดูไหม
แก
โอเคน็อตลองกินดูหน่อย อ่ะน็อตกินให้ดูหน่อย กัดเลย กัดงับ หักเปล่า
อ่ะ
เอากัดดิลูก
แม่
ไม่หักกัดดิ เฮ้ย อึ๊บ โอ้โห อะน็อตกลายเป็นเหล็กแล้วอะน็อตกัด กัด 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 อึ๊บ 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 โอ้โห ออกไหมลูก อ่ะ กัด กัด กัดเข้าปะลูก
ตัดเข้าละ
มัน มันเข้าไหมเนี่ย อร่อยไหม
อร่อย
ไหนลองให้แม่กัดบ้างสิ อันเดี๋ยวแม่กัด อืมไม่แม่กัดหักเลย มันช็อกโกแลตเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ กัดตรงนั้นอ่ะ เออ กัด กัด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันน็อตเป็นเหล็กแล้วน็อตกิน กิน กิน กินค้อนแล้ว น็อตกินค้อนได้แล้ว โอ้สนิมติดปากเต็มเลยลูก สนิมติดปากเต็มเลย
อร่อย
โอ้โห เป็นเหล็กแล้วลูก กินค้อนได้น็อตเป็นหุ่นยนต์แล้วน็อตกินค้อนได้ มีพลังแล้ว